สำหรับใครที่อยากส่ง fan art จริงๆ แล้วก็สามารถส่งได้ที่ Discord Omega Fox ในลิงก์ Description เลยนะครับผม ผมรอดูอยู่นะ วันที่ สิบสี่ กันยายน หนึ่งเก้าแปดหก มันน่าจะเป็นสัปดาห์แล้วที่ฉันหลงทางอยู่ที่นี่ ฉันเหนื่อยกับการที่เห็นผีทุกที่ที่ฉันไป ถ้าเกิดมันง่าย ฉันก็อยากออกไปจากที่นี่ กลับไปใช้ชีวิตปกติ ดูเหมือนว่าจะมีประตูแบบหมุนที่ด้านล่าง แต่ฉันก็ไปเจอกับกระดาษที่มีรหัสที่ดูเหมือนจะเอาไว้ใช้กับประตูนั้น รหัสคือ หนึ่ง สี่ โคโนฟอกดากัสวีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมหลังจากที่ผมหายไปนานช่วงหลังนี้ผมก็ได้กลับมาลงคลิปแล้วนะครับผมกะว่าช่วงหลังนี้จะกลับมาลงคลิปให้มากขึ้นเนื่องจากช่องรู้สึกว่าช่องมันล้างมาหลายเดือนแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Lomando dot com นั่นเองนะครับผมถ้าผมพูดชื่อผิดต้องขออภัยด้วย Lomando dot com คือเกมเว็บของญี่ปุ่นว่าด้วยเราที่ได้เข้าไปยังแฟนตาซีแลนด์โดยเราจะต้องแก้ไขปริศนาพร้อมกับต่อสู้กับสัตว์ประหลาดทั้งหลายเกมนี้จะจบลงเมื่อเราได้ไปถึงห้องแกลเลอรี่ได้นั่นเองนะครับผมพอเราได้เข้าไปสู่แฟนตาซีแลนด์มันกลับไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้มันเต็มไปด้วยภาพสยดสยองผีและสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ต่างๆนะครับในเว็บไซต์นั้นโดยหลายๆคนอาจจะเห็นยูทูบเบอร์คนไทยเราบางคน cast เกมนี้ไปแล้วนะครับผมซึ่งเขาก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะยากในการเอาชนะเลยเลยทีเดียวนะครับผมเป็นเกมเว็บเล่นฟรีครับผมแค่ search ตามที่ผมตั้งชื่อคลิปไปเลยครับว่า Lomando dot com คุณก็จะสามารถเล่นเกมนี้ได้เลยนะครับผมแต่ท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าครับว่าผีในเกมนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังมาอย่างไง ในคลิปนี้ผมเลยจะมานำเสนอผีทั้งหมดที่ผมสามารถหาเบื้องลึกเบื้องหลังของมันมาได้นะครับผมโอเคครับผมเราไปดูกันเลยดีกว่า Yukan no Shonen รูปร่างของเขาเขาจะสวมชุดสีน้ำเงินเข้มหรือชุดกิโมโนสีน้ำเงินเข้มเขามีนัยน์ตาที่บิดเบี้ยวและดูเหมือนจะมีหยดน้ำหรือเปื้อนเป็นของเหลวสีเทาผมของเขาค่อนข้างสั้นและเขาก็มีสีผิวเป็นสีเทาโดย Yukan no Shonen นั้นเขาจะปรากฏตัวครั้งแรกด้วยการทักทายผู้เล่นในวิดีโอ YouTube และแนะนำให้ผู้เล่นพิมพ์อักษรเรียงตามลำดับให้ถูกต้องในช่องด้านล่างขณะที่เต้นระบำสั้นๆไปด้วยหากรหัสถูกต้องเขาก็จะพูดว่า ซึ่งแปลว่านั่นคือคำตอบที่ถูกต้องในภาษาญี่ปุ่น หากรหัสไม่ถูกต้อง ภาพระยะใกล้ของดวงตาของ Yukan no Shonen จะปรากฏขึ้นชั่วครู่ ขณะที่เขาพูดว่า ซึ่งแปลว่าไม่ถูกต้องในภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง เขาจะปรากฏตัวอีกครั้งในวิดีโอ YouTube คล้ายๆกับอันที่แล้ว แต่ตอนนี้สามารถอ่านได้ทั้งผู้เล่นภาษาญี่ปุ่นและผู้เล่นภาษาอังกฤษ วิดีโอจะเริ่มต้นด้วยการที่เขาชี้ไปที่การ์ดที่สุ่มปรากฏขึ้นจากด้านบน โดยการ์ดพวกนั้นจะถือโดยคนที่สวมหน้ากาก ไพ่สีแดงจะแสดงรหัสที่ถูกต้อง ในขณะที่ไพ่สีดำจะแสดงหมายเลข หนึ่งถึงเก้า ซ้ำแล้วซ้ำอีก ควรพิมพ์เฉพาะตัวเลขบนไพ่สีแดงเท่านั้น วิดีโอจะเร็วขึ้นและเร็วขึ้นเรื่อยๆทำให้นับตัวเลขได้ยากขึ้น รหัสที่ถูกต้องคือ ห หนึ่ง ห้า เก้า สี่ สอง สอง แปด เก้า สาม หนึ่ง ห้า เก้า จากนั้นก็ตามหาเพิกเฉยและป้อนรหัส หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด แปด เก้า ผู้เล่นจะถูกเปลี่ยนเส้นทางไปทางอื่น นอกจากนี้เขายังปรากฏตัวในวิดีโอลับกับมิมิและนิโกโชที่กำลังเต้นไปกับเพลงที่เล่นในวิดีโอ YouTube และเขาก็ปรากฏตัวอีกครั้งในเกมเป่ายิงฉุบ ผู้เล่นจะต้องเลือกให้ถูกตามวิดีโอ เขายังปรากฏตัวอีกครั้งใน Twinkle Gallery ในเวอร์ชันเก่าหากผู้เล่นพบโทรศัพท์ที่ด้านล่างของหน้าจอ และถ้าหากส่วนด้านที่เลื่อนถูกคลิกหลายครั้ง โทรศัพท์จะเริ่มดังขึ้นและเมื่อรับสาย Yukan no Shonen จะรับสายและพูดคำต่อไปนี้ คุณเอาชนะเกาะแฟนตาซีแล้วยินดีด้วย รหัสผ่านที่หน้าประตูพิเศษคือ สี่หนึ่งแปดหนึ่ง ประตูพิเศษคือประตูที่อยู่ข้างหลังคุณ กรุณากดปุ่มที่ปรากฏที่มุมขวาล่างและดำเนินต่อไป เมื่อเขาพูดจบสี่เหลี่ยมสีขาวจะปรากฏในมุมของหน้าจอ ซึ่งจะนำไปสู่หน้าพิเศษ ต่อไปผมจะพูดถึงมัสคอตน้องแมวของ Fantasy Island มิมิเป็นมัสคอตหลักของ Fantasy Island และเป็นหนึ่งในลูกสาวของตระกูลหูแมว เป็นหนึ่งในตัวละครไม่กี่ตัวที่มีรายละเอียดและประวัติที่พบได้ในหน้าเว็บ ไบออสระบุไว้ว่างานอดิเรกของเธอคือการสะสมสินค้าเบ็ดเตล็ดน่ารักน่ารัก อายุของเธอคือ หนึ่งหมื่นสิบหก ปี และเธอยังเป็นตัวละครมัสคอตอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตาม รายละเอียดชีวประวัติของเธอในภาษาญี่ปุ่นมีมากขึ้นไปอีก เล็กน้อยที่เกี่ยวกับเธอ โดยเปิดเผยว่าเธอเป็นลูกสาวของตระกูลหูแมว และยังระบุด้วยว่าเสื้อผ้าของเธอจะเปลี่ยนไปในช่วงคริสต์มาสและปีใหม่ รูปร่างของเธอเธอเป็นแมวน้อยน่ารักจิบิญี่ปุ่นที่มีสีผมสีม่วงอิ่มตัว ตาสีเขียว เดรสสีขาว รองเท้าบูทสีขาว หรือถุงเท้าสูงถึงต้นขา และถุงมือสีขาวที่เลียนแบบอุ้งเท้าแมว เธอยังสวมปลอกคอสีแดงที่มีกระดิ่งอยู่ หูและหางของแมวที่เป็นสีขาวบริสุทธิ์ การคลิกที่เธอนำคุณไปยังหน้าตั้งค่า จากนั้นไปที่เกมหลักนอกจากนี้มิมิยังมีเวอร์ชันแรกซึ่งดูแตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เธอมีสีผมสีฟ้าแทนที่จะเป็นสีม่วง มีผมพันรอบคอแทนที่จะเป็นกระดิ่ง และเธอยังมีตาสีน้ำตาลแทนที่จะเป็นสีเขียว มิมิเวอร์ชันแรกถูกทิ้งแต่ก็ยังอยู่ในแกลเลอรี่ ในตัวเธอรุ่นปกติและคริสต์มาสที่เธอจะปรากฏเฉพาะเป็นของตกแต่งที่พอผู้เล่นกดคลิกก็จะพาผู้เล่นไปยังหน้าอื่น เช่น ไปหน้าร้านค้าสติกเกอร์ และเธอปรากฏตัวในหัวข้อ How to Play ร่วมกับเนโกโชซึ่งแสดงให้เห็นว่าเธอกำลังเข้าไปในบ้านผีสิง ไขปริศนา และไปที่แกลเลอรี่ อย่างไรก็ตามรูปแบบหนึ่งของเธอที่ชื่อว่ากิโมโนมิมิ รูปแบบที่ปรากฏในโอโชกาสุรวมถึงรูปภาพการตกแต่งต่างๆที่เปลี่ยนเส้นทางไปยังหน้าต่างๆในหน้านั้นเธอจะเปิดบูธเสี่ยงโชคซึ่งเธอจะให้โชคลาภถ้าเหรียญถูกโยนเข้าไปในบูธเสี่ยงโชคเธอจะให้โชคลาภต่างๆมากมายซึ่งเธอก็จะแสดงความคิดเห็นยกเว้นกับโชคที่เลวร้ายที่สุดหากผู้เล่นได้รับโชคที่ร้ายที่สุดจากตู้ดูดวงของเธอเธอจะเปลี่ยนเส้นทางผู้เล่นไปยังไฟล์ในหน้านั้นจะเป็น jump scare ที่มีรีมิกเพลงปีใหม่ของญี่ปุ่น ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงผีตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเอลริส เอลริสหรือที่รู้จักกันในชื่อเอลลี่เป็นผู้หญิงที่มีผมสีดำสนิทเรียบร้อยผิวขาวสนิทและรอยยิ้มที่น่าขนลุกเลือดไหลออกจากดวงตาของเธอและไหลเข้าปากเล็กน้อยเอลริสการปรากฏตัวครั้งแรกของเธอบนหน้าเว็บซึ่งถ้าคิดเล่นในสิ่งที่ไม่รวมโฆษณาด้านบนที่จะทำให้ภาพลักษณะของเธอบนพื้นหลังสีดำกับเสียงกรีดร้องดังขึ้นเราจะได้พบกับเธออีกครั้งโดยเธอทำให้คุณตกใจอย่างรวดเร็วหากคุณรอนานเกินไปการคิดที่เธอทำให้เธอหายไปและตัวนับจะลดลงเหลือสองในเวอร์ชันเก่าตัวนับจะมีทั้งหมดแปดและเธอก็ปรากฏตัวอีกเล็กน้อยในเวอร์ชันเก่าซึ่งบางครั้งเธอก็ปรากฏตัวพร้อมกับเสียงหัวเราะคิกคักและหายตัวไปการปรากฏตัวอีกสองครั้งของเธอโดยครั้งที่หนึ่งคือเธอจะออกมาจากเนโกมาตะเผยให้เห็นเนโกโชหลังจากที่เธอเข้าครอบงำเขาหลังจากต่อสู้กับบอสเธอจะปรากฏตัวในวิดีโอโฆษณาของเนโกโชที่เขาโฆษณาสำหรับสติกเกอร์ไลน์
皆さんはじめまして。ファンシーアイランド管理人が YouTube で公開しているフラッシュアニメ、猫ショーの主人公の猫ショーです。猫ショーです。それではまたいつか猫ショーでお会いしましょう。さよなら。
การปรากฏตัวครั้งสุดท้ายของเธอซึ่งเธอจะปรากฏตัวเป็นหนึ่งในผู้กรีดร้องหากผู้เล่นได้รับตั๋วความโชคร้ายครั้งใหญ่เธอคือผีที่มาเปลี่ยนให้แมวเนโกโชเป็นเนโกมาตะให้เราสู้พอพูดถึงการสู้ผมก็นึกถึงผีตัวแรกที่ผู้เล่นสามารถฆ่าได้อย่างโทเมโทออนนะ เธอเป็นผู้หญิงซอมบี้ที่มีใบหน้าได้รับบาดเจ็บสาหัสและเลือดก็กระเด็นไปทุกที่การปรากฏตัวครั้งแรกของโทเมโทออนนะโดยเธอจะนั่งอยู่บนเก้าอี้สวมชุดสีเข้มหากผู้เล่นกลับมาเราจะได้ปืนลูกซองและเธอก็จะปรากฏตัวต่อหน้าผู้เล่นและหากผู้เล่นลืมที่จะยิงเธอเธอก็จะฆ่าผู้เล่น เธอยังปรากฏตัวอีกครั้งตรงบันไดในรูปแบบของผีที่คอย jump scare ผู้เล่น การปรากฏตัวครั้งที่สามและสี่ของเธออยู่ในเวอร์ชันมือถือ ซึ่งเธอจะโผล่ออกมาทำให้ผู้เล่นตกใจอีกครั้ง แต่จะไม่ทำร้ายผู้เล่นหลังจากได้รับอาวุธ ผู้เล่นจะต้องเลือกสองตัวเลือก คือยิงเธอหรือชักชวน การเลือกยิงเธอจะนำพาคุณไปยังหน้าเว็บที่ซากศพของเธองอกขึ้นมาทุกที และจะมีประตูปรากฏขึ้น แต่ถ้าเลือกชักชวนเธอจะฆ่าผู้เล่นและทำให้เกมจบลง เธอปรากฏตัวอีกชั่วครู่เป็นเสียงกรีดร้องที่เกิดจากซานต้า การปรากฏตัวครั้งสุดท้ายของเธอซึ่งจะเหมือนกับครั้งก่อน แต่ถ้าคุณเลือกหนึ่งในสองตัวเลือกก็จะนำไปสู่การ game over เสมอ เราพูดถึงผีที่เราสามารถสู้ได้ไปแล้ว แต่ยังไม่ได้พูดถึงผีที่ไม่ค่อยดูโหดเลย ผมเลยนึกถึงเด็กสาวชุดแดงขึ้นมา อาไกโอนนาโนโกะเด็กผู้หญิงที่สวมกระโปรงสีแดงในขณะที่มองลงมา เบ้าตาของเธอกวงและแขนของเธออยู่ข้างกระโปรง เธอไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่ามองลงไปที่พื้น คุณจะพบกับเธอครั้งแรกที่บันไดและเธอก็จะหัวเราะออกมา แต่จำไว้ว่าถ้าคุณคลิกที่เธอบันไดจะไม่สิ้นสุด แต่ถ้าไม่คลิกที่เธอจะทำให้การเดินลงบันไดเร็วขึ้นและท้าทายน้อยลง เธอได้รับแรงบันดาลใจอย่างมากจากตำนานเมืองญี่ปุ่นฮานาโกะซังซึ่งเป็นผีสาวที่หลอกหลอนในห้องน้ำโรงเรียน ผมหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนสนใจเกมนี้ไม่มากก็น้อย ขอโทษที่หายไปนาน เนื่องจากช่วงนี้ติดเกมผมเลยปล่อยคลิปออกมาช้ามาก ต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้จบการบันทึก